ขนมตัวนี้เราจะเรียกว่า Kouign Amann นะคะ จะเป็นขนมสไตล์ฝรั่งเศสกบก็เลยแต่งจานแบบฝรั่งเศสนะ ขั้นตอนการทำนะ เอานมผสมกับน้ำตาล ยีสต์นะคะ คนให้เข้ากัน ใส่แป้งกับเกลือนะ พักนวด นวดนวดให้เข้ากัน พักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ในตู้เย็น แล้วเราก็จะมีเนยจืดกับทำเนยแผ่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเนยจืดใส่ในถุงพลาสติกขนาดใหญ่นะ ถุงแกงที่เราทานกันนี่แหละ รอพอละลายปุ๊บนะคะ เอาไม้รีดแป้งเนี่ยคลี่ออกนะคะ ให้มันเป็นแผ่นแบนๆ หนาสักประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่เซน หนานิดนึงนะ แล้วก็ใส่ช่องฟรีซ เราก็จะได้เนยแผ่น ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เสร็จถัดมาหลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็คลี่แป้งออกให้เป็นสักประมาณเท่าตัวของตัวเนยนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นมา พอใหญ่ขนาดนั้นเสร็จเราก็ห่อนะคะ เอาแป้งวาง เอาเนยวาง ตลบแป้งห่อ เก็บมุมให้เรียบร้อยนะคะ คลี่แป้งนะคะ ให้ยาวๆ เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ พับสามทบนะ แล้วเข้าตู้เย็น สามสิบนาที เอามาคลี่แป้งรอบที่สอง จุ๊บๆๆ เข้าตู้เย็น แล้วก็เอามาคลี่ แล้วก็ทบสาม สามครั้ง ทั้งหมดสามครั้งนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ออกมาเป็นชั้นๆแบบนี้ เวลาทำขนม เห็นไหม มันเป็นชั้นๆเลย อ่า จุดเด่นของ Kouign Amann นี่คือ เราก็หลังจากได้เสร็จเรียบร้อยเราตัดนะคะ ขนมตัวนั้นน่ะออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ เราก็จะมีพิมพ์กลมๆพิมพ์มัฟฟินก็ได้นะคะ พิมพ์เค้กก็ได้ คัพเค้กก็ได้กลมๆ อันนั้นปุ๊บเอาเนยทานะคะ เคาะน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ บางๆ ตัวหน้าแป้งชั้นบนก็ลงด้วยน้ำตาลบางๆด้วยเช่นกันนะ แล้วจับจีบตรงฝั่งด้านเนี่ยเข้ามาสี่ด้าน แล้วเอาลงถ้วย ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงนะคะ แป้งจะฟูขึ้นมา แล้วอบไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ กบโคตติ้งหน้าด้วยไข่แดงนะคะ ผสมกับเนยนะ และผงขาวๆนี่คือน้ำตาลไอซิ่งนะ ชิม กรอบมาก คือตัวน้ำตาลถ้าเราใส่ถ้วยกับหน้าเนี่ย มันจะกลายเป็นน้ำตาลคาราเมลนะคะ ก็จะมีกรอบๆ ขอบกรอบๆที่เป็นน้ำตาลคาราเมลเคลือบจะเห็นความเป็นชั้นชัดเจนเห็นไหม และน่าจะเป็นเกรียมๆนิดนึง อันนี้คือน้ำตาลคาราเมล อืม อืม รสชาติได้ หวาน หอม ชุ่มเนย หน้ากรอบ เนื้อในนุ่ม Kouign Amann จ้ะ